สวัสดีค่ะ พบกับออยอีซูซุคิงยนต์นะคะ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองค่ะสำหรับวันนี้นะคะออยอยู่ที่หจก.ทิพย์นารารุ่งเรืองคอนกรีตนะคะ ที่อำเภอประโคนชัยนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้ออยแล้วก็ทีมงานวิศวกรแล้วก็เรามา ทดสอบรถ อีซูซุ FXZ Mixer 320 แรงม้าคันนี้นะคะ หรือว่าเป็นรถโม้ปูนของเรานั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้นะคะลูกค้าเนี่ยจริงๆแก คุณนุนะคะ ชื่อคุณนุแกเคยใช้รถ Isuzu FRR Mixer ของเราแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยได้สัมผัส แล้วก็ยังไม่ได้มีรถ Isuzu ตัว 10 ล้อ ในประกอบการนะคะ หรือว่าในธุรกิจวันนี้ก็เลยนำรถของจริงนะคะ มาให้ลูกค้าทดสอบ โหลดปูนจริงๆเลยนะคะแล้วก็วิ่งเส้นทางไปประโคนชัยแล้วก็ไปเทปูนนะคะ ที่บ้านลูกค้า อยู่โซนๆแถวๆประโคนชัยเส้นบ้านกรวดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยก็จะได้ทดสอบสมรรถนะการออกตัวการปีนไต่นะคะ บนเส้นทางจริงๆนะคะ แล้วก็จะมีสัมภาษณ์ด้วยว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ถูกอกถูกใจขนาดไหน แล้วก็ความพิเศษของรถรุ่นนี้นะคะ พิเศษอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตามออยไปดูกันได้เลยค่ะ มา เดี๋ยวเราไปดูที่สมรรถนะรถกันก่อนนะคะไป มา สำหรับรถคันนี้นะคะก็คือเป็นรถ10 ล้อ FXZ 320 แรงม้านะคะ เป็น 10 ล้อ 2 เพลานะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับเครื่องยนต์หรือว่าพละกำลังของเราเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ Isuzu Super Common Rail นะคะ VGS Turbo นะคะ 6 สูบ 24 วาล์วนะคะ แบบสูบเรียงนะ ตัวนี้ให้กำลังสูงสุดถึง 320 นิวตันเมตรนะคะ ที่รอบ 2,000 รอบต่อนาทีนะคะ ก็คือถ้าจะวิ่งทำความเร็วเนี่ยก็คือสามารถที่จะ ได้ทันใจนะคะ ส่วนพละกำลังแรงฉุดลากนี่ก็คือดูที่แรงบิดนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้แรงบิดมหาศาลถึง 1,255 นิวตันเมตรนะคะ ที่รอบต่ำเพียงแค่ 1,250 รอบถึง 1,700 รอบต่อนาที สังเกตไหมคะว่าของเราจะมีเป็นรอบ High Flat Torque ด้วย นั่นหมายความว่าเราได้กำลังที่เร็ว แล้วแถมได้กำลังแบบสูงอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ก็คือให้กำลังฉุดลากอย่างต่อเนื่องในขณะที่มีการปั่นโม่ มีการเทปูนนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์นะคะ เกียร์ของเราเนี่ยเป็นเกียร์ Isuzu รุ่น MEB9 เดี๋ยวพี่ออยจะมีภาพเกียร์ให้ดูด้วยนะเป็นเกียร์รุ่น MEB9 นะคะ ให้ เกียร์เนี่ยมาทั้งหมด 9 เกียร์เดินหน้านะคะ มีห้องเกียร์ต่ำแล้วก็ห้องเกียร์สูง แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ low พิเศษด้วยนะคะ ซึ่งเกียร์ low พิเศษตัวนี้นะคะก็คือเรามีให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้มีตัว diff lock ให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัว diff lock ใช้ตอนไหน ก็คือเวลาที่รถคันนี้นะคะ จะไปเทปูนนะคะ ในไซต์งานที่อาจจะเป็นทางที่มัน ขรุขระสมบุกสมบันพื้นผิวลื่นนะคะ เราก็ใส่ diff lock นะคะ แล้วประสิทธิภาพของ diff lock เนี่ยจะทำได้ดีสุดๆเลยนะคะ ก็คือจะต้องทำงานคู่กับเกียร์ low พิเศษด้วยนะคะ เวลาออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ต้องปีนไต่หรือว่าโหลดปูนหนักๆเลยเต็มโม่เลยนะคะแล้วก็ต้องมีการปีนไต่เนี่ยก็คือให้เราใช้เกียร์ low พิเศษช่วยนะคะ แล้วถ้ากังวลว่าเฮ้ยเส้นทางข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเจอพวกทางที่มันเป็นดินเลน หรือว่าต้องเข้าทางสมบุกสมบันหน้างานนี่แบบเฮ้ยมัน คาดว่าจะต้องติดหล่มแน่นอนอันนี้เราก็ใช้ diff lock ช่วยด้วยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวส่วนของตัวโม่กัน อันนี้เรากำลังทำการโหลดปูนนะคะ กิจกรรมทดสอบรถของเราวันนี้นะคะ ตอนนี้คนขับก็ขึ้นประจำตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะทำการโหลดปูนนะคะ3คิว แต่ว่าถามว่ารถคันนี้เป็นโม่กี่คิวนะคะ เป็นโม่ขนาด 7 คิวนะคะ ติดตั้งที่อู่ลิฟแฮร์นะคะตอนนี้ก็มีผ่านการใช้งานอย่างสมบุกสมบันมาพอสมควรนะ ดูลักษณะ ตัวโม่ของเราแล้วนะคะตอนนี้หลักๆแล้วก็คือ ในส่วนของโม่เองนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวลูกโม่นะคะ แล้วก็ตัวระบบควบคุมการปั่นโม่ แล้วก็จะมีความสำคัญก็คือมีระบบน้ำแล้วก็ระบบลมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นนะตอนนี้นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็น step step แล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ทำการโหลดปูนนะคะ เรามาดูการโหลดปูนกัน แล้วเราก็ทำการโหลด ปั่นลูกปั่นปั่นปั่น อันนี้ก็คือเราจะโหลดปูนนะคะอยู่ที่ประมาณ3คิว เนาะฝากของ